สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับเอามาดูคลิปข้อมูลบนคลิปสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปสรุปบนนะท่านผู้ชมนะ ก็ เป็นอมตะบนล่าง2สูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรหนึ่งนั้นเด่น3ตัวแล้วก็อีกสูตรหนึ่งเด่น4ตัวนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรกันเลยนะครับสูตรแรกนี่งวดก่อนผมลงให้เป็นงวดแรกนะท่านผู้ชมนะ100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างคูณ2นะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก6บวก4บวก3นะครับเป็นเด่น3ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผมเอาสถิติมาให้ชมนี่ก็ หลายงวดเลยนะท่านผู้ชมนะก็ อีกที่เหลือท่านก็ไปเช็คย้อนหลังดูนะท่านผู้ชมนะถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ ผมเอาสถิติมาให้ดู20กว่างวดนะครับงวดที่ผ่านมานั้นเข้านะท่านผู้ชมนะเข้าล่างที่เลข3นะก็เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็เรามาดูสถิติกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้งวดที่ออก951แล้วก็63เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสถิตินะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ ถ้าบนนี่ก็อย่างเข้าก็หลักร้อยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมร้อยก็คือ9นะ อย่างล่างอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เข้าที่6ก็คือหลัก10อย่างเงี้ยท่านผู้ชมบนล่างผมจะแยกให้เป็น2ช่องนะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าสูตรไหนเข้าอันที่แดดสีแดงนี่คือ ไม่เข้านะแล้วก็ไอ้ที่ตัวสีน้ำเงินนี่ก็คือเข้าไอ้ที่แดดนี่คือไม่เข้าก็คือ20กว่างวดที่เอาสถิติมาให้นี่ยังไม่หลุดนะจริงๆยาวกว่านี้นะท่านผู้ชมเดินดีนะ เดินเด่นเด่นเดินดีนี่ หลายงวดเลยแหละท่านผู้ชมครับเอาไปเช็คย้อนหลังดูนะครับเรามาดูสถิติกันก่อนท่านผู้ชมครับ มาทั้งบนทั้งล่างก็มีหลายงวดนะท่านผู้ชมนะ เด่นสูตรนี้ก็เป็นเด่นที่ผมก็ใช้ประจำอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ไม่ค่อยได้เอามาลงเพราะว่ามี FC บางท่านก็ บ่นว่ามันจับยากผมก็จะได้บอกให้ว่า งวดนี้เด่นตัวไหนบนและเด่นตัวไหนล่างจะได้เห็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะงวดล่าสุดมาที่2 2 1นะครับล่างมาที่3 8เนี่ยท่านผู้ชมงวดก่อนผมก็บอกว่าเด่นบนนี่0กับ7ท่านผู้ชมไม่มา แล้วก็ผมก็บอกว่าเด่นล่างนี่3กับ7 7นี่เป็นตัวแปรไม่บนก็ล่างแต่ปรากฏว่าล่างมาที่3นะท่านผู้ชมนะก็ เนี่ยครับ3มาที่หลัก10นะท่านผู้ชม บนไม่มานะผมก็จะขีดแดดไว้อย่างนี้ มาที่ล่างหลัก10ใช่ไหม ก็ถือว่าผ่านนะครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาสำหรับเด่นบนล่างนะ เนี่ยครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม สูตรนะร้อยบนท่านผู้ชมร้อยบนก็คือ2 2บวก10ล่าง10ล่างก็คือ3บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ8 8 2 16 6บวก3ได้9อันนี้ก็ได้2นะ9บวก2ก็ได้1ท่านผู้ชม เอา1ไปบวก6นะท่านผู้ชมนะร้อยบน2 10ล่าง3หน่วยล่างคูณ2ก็คือ8 2 16 6บวก3ได้9อันนี้ก็ได้2 9บวก2ก็ได้1เอา1ไปบวกกับ6ก็ได้7เด่นตัวแรกเด่น7 7บวก4ก็ได้1 1บวก3ก็ได้4ท่านผู้ชมครับ เด่น7 1 4นะท่านผู้ชมนะเด่น7 1 4นะ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับว่า1กับ4เนี่ย1กับ4นี่ผมให้เด่นบนนะท่านผู้ชมนะ1กับ4เด่นบน1เนี่ย1 4บน1 7นี้ เด่นที่ล่างนะท่านผู้ชมนะ1กับ7นี้เด่นล่างนะ4นี้4นี่ล่างไม่เด่นนะท่านผู้ชมแต่ไปเด่นบนนะ1กับ7เด่นล่างแล้วก็1กับ4เด่นบนนะท่านผู้ชม1นี่เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นสูตรแรกนะท่านผู้ชมนะทีนี้ผมก็เพิ่มมาให้อีก1สูตรท่านผู้ชมครับ เพิ่มให้อีก1สูตรนะครับก็ เป็นบนล่างอมตะสูตรที่2นะท่านผู้ชมนะสูตรนี้จะเด่น4ตัวนะ เรามาดูสูตรกันเลยนะครับ10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่างนะท่านผู้ชมนะผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก2บวก1บวก1นะ สูตรนี้ท่านผู้ชมเด่น4ตัวนะครับ ก็สถิติก็เหมือนเดิมท่านผู้ชม20ของงวดนะผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมก็ช่องนี้ก็คือที่เข้าบนช่องนี้เข้าล่างนะครับที่แดดขีดไว้คือไม่เข้านะครับ ก็เรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมเดินดีมากนะครับ ก็อย่างสูตรที่ออก48190อย่างนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชมนะ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้ก็มา ทั้งบน ทั้งล่างนะครับ งวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้4ตัวนะ จับแม่นๆนี่ก็มีสิทธิ์เหมือนกันท่านผู้ชม เอาเป็นสูตรหลักดูได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ มาบนแต่ไม่มาล่างนะท่านผู้ชมนะนี่ก็มาบนล่างหมดเลยพวกนี้นะ นี่ก็มาบนล่างไม่มานะท่านผู้ชม นี่ก็มาบนแต่ไม่มาล่างนะครับ นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ก็มา ทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม นี่ก็มาบนมาล่างนะครับ นี่ก็มาบนล่าง นี่ก็มาบนล่างนะครับ งวดก่อนหน้าท่านผู้ชมมาบนแต่ไม่มาล่าง นี่ก็มาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม งวดล่าสุดท่านผู้ชมครับ เรามาดูงวดล่าสุดนะมา2 2 1นะครับล่าง3 8บนก็คือ1ท่านผู้ชมครับ บนก็มา1นะครับ บนนี่มา หลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะบนนี่มาหลักหน่วยนะ ล่างนั้นมาหลัก10ท่านผู้ชมเนี่ยครับล่าง มา3ก็คือหลัก10นะ ใส่สีหน่อยนะครับ เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชม2งวดติดนะครับเรามาคำนวณงวดวันที่1ธันวากันท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้10บนคูณ2นะ10บน10บนก็คือ2นะครับ2 2เป็น4บวกหน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ1 1 2ได้2 10ล่างก็คือ3 10บนคูณ2 10บนก็คือ2 2เป็น4หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ1 1 2ได้2นะครับแล้วก็10ล่างก็คือ3นะ2บวก3ได้5นี่ก็ได้4นะครับ4บวก5ได้9ท่านผู้ชม เอา9ไปบวก2ท่านผู้ชม9ไปบวก2ก็ได้1ท่านผู้ชม1บวก2ก็ได้3 3บวก1ก็ได้4 4บวก1ก็ได้5ท่านผู้ชม ตัวเดิมอีกแล้วท่านผู้ชม1 3 4 5 1 3 4 5ท่านผู้ชมจับตาโดยมะ ทั้งสองสูตรนี้ชนที่1กับ4นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมชมนะ เรามาดูเนี่ยครับ ชน1กับ4นะสองสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยอันนี้7 1 4ส่วนในนี้ก็1 3 4 5ชนกันที่1กับ4ท่านผู้ชม 1 กับ 4 ผมบอกเลยว่าเด่นบนเลยทั้ง 1 กับ 4 เลยท่านผู้ชมนะ 1 กับ 4 นี่เด่นบนท่านผู้ชม แต่ 1 เนี่ยเด่นล่างมี 1 นี้เด่นทั้งบนทั้งล่างนี่มีแค่ตัวเดียวนะ ส่วน 3 4 5 เนี่ยไม่เด่นล่างผมบอกเลยว่าไม่เด่นล่างเด่นแค่ 1 ตัวเดียว ส่วนบนนั้น 1 กับ 4 เด่น 1 กับ 4 ท่านผู้ชม ทั้ง 2 สูตรที่ชนกันที่ 1 กับ 4 ซึ่งก็คือ 1 กับ 4 นั้นเด่นบน แล้วก็ล่างนั้นเด่นที่ 1 ตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม 1 กับ 7 ท่านผู้ชม 1 กับ 7 นั้นเด่นล่างนะ 1 4 เด่นบน 1 7 เด่นล่างท่านผู้ชมจำง่ายๆอย่างเงี้ย ส่วน 3 กับ 5 เนี่ย ล่างนี่ผมเชื่อว่า มีโอกาสมาน้อยท่านผู้ชมนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเด่นอมตะบนล่าง 2 สูตรท่านผู้ชมครับ ก็มี FC บางท่านก็ขอมานะท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่ชอบว่ามันจับยากเพราะว่าทั้งบนทั้งล่างนะ ผมก็แยกให้แล้วนะว่าอันไหนเด่นบนอันไหนเด่นล่างท่านผู้ชมนะจับหลักดีๆนี่ก็สูตรนี้ก็แม่นนะท่านผู้ชมยังไม่หลุดเลยนะ อมตะ2สูตรนี้ยังไม่หลุดท่านผู้ชมเด่น3ตัวกับเด่น4ตัวบนล่างนี่นะ ก็เอาดับมาตัดนะก็จับแยกบนล่างงวดที่ผ่านมาผมก็จับแยกให้แล้วก็มาที่ล่างเลข3ก็ถูกต้องนะท่านผู้ชม งวดนี้ก็แยกให้แล้วนะทั้งเด่นบนแล้วก็เด่นล่างนะครับ นี่ก็เป็นเด่นอมตะบนล่าง2สูตรท่านผู้ชมครับเป็นคลิปสุดท้ายข้อมูลบนพรุ่งนี้ผมจะมา สรุปบนท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ